สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ ในคลิปนี้พี่มดจะมาสรุปภาพรวมของโครงการ Diversity Visa Program หรือ DV Lottery เราจะเรียกว่า Green Card Lottery ใบเขียว Lottery อันเดียวกันเลยนะคะทุกคน เนื่องจากว่ามีพ่อแม่พี่น้องทั้งคนไทย ชาวไทยแล้วก็พี่น้องชาวลาวนะคะ ให้ความสนใจเกี่ยวกับโครงการนี้มาก แล้วอยากจะเข้าใจ ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ในคลิปนี้พี่มดจะมาสรุปภาพรวมนะคะว่าโครงการนี้เนี่ย มันจะเหมาะสมกับคุณหรือเปล่านะ ขั้นแรกเลยเนี่ยโครงการลอตเตอรี่ DV Lottery เนี่ยนะจ๊ะมันดีมันเป็นโอกาสทองของคนที่อยากจะย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา อย่างถูกต้องตามกฎหมาย สามารถที่จะ มาเรียนต่อมาทำงานหรือว่าจะพาครอบครัวมาก็ได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้โชคดีได้รับเลือกDV Lottery เนี่ย คุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้ใบเขียว 10 ปีนะคะ มันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้มีพ่อแม่ญาติพี่น้องที่จะสปอนเซอร์ขอใบเขียวให้กับคุณน่ะนะ หรืออย่างบางคนเนี่ยก็ เรียกว่าไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะสมัครวีซ่าทำงานได้อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยนะคะ อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสทองเนอะเพราะว่ามันสมัครฟรีนะคะ ทุกคนสมัครฟรีไม่เหมือนกับวีซ่าประเภทอื่นที่คุณเนี่ยจะต้องเสียค่าธรรมเนียมในการสมัครจ่ายเงินแพงว่าอย่างนั้นนะ และข้อมูลที่พี่มดจะเอามาแชร์วันนี้ พี่มดเอามาจากเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศนะคะ travel.state.gov นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ในคำบรรยายใต้วิดีโอนี้นะคะ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยทั้งหมดมันจะมี 10 ขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวจะไล่ให้ฟังเป็นแต่ละขั้นตอนตั้งแต่ 1 ถึง 10 นะคะ step ที่ 1 นะก็คือ submit entry หรือต้องกรอกใบสมัครออนไลน์นะคะ DV Lottery เนี่ยจะเปิดทุกปีนะคะ ช่วงเดือนตุลาคม ปีนี้เนี่ยยังไม่รู้วันที่ว่าเปิดวันที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่าทราบวันที่แล้วพี่มดจะมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้ว DV Lottery เนี่ยเขาก็จะเปิดตาม fiscal year นะคะ fiscal year ก็ยกตัวอย่างเช่น อย่างปีนี้เนี่ยมันก็จะเป็น 1 ตุลาคม 2021 ยาวไปจนถึง 30 กันยายน 2022 อันนี้มันเป็นเรียกว่าเป็น fiscal year นะจ๊ะ อ่ะทีนี้เนี่ยยกตัวอย่างเช่นคนที่สมัคร DV Lottery 2022 เนี่ยเขาก็จะสมัครตั้งแต่ปีที่แล้วตุลาคม 2020 นะ ส่วนใครที่จะรอสมัคร ตุลาคมปีนี้นะ คุณก็จะสมัคร DV 2023 ค่ะต้องเข้าใจตรงนี้นะจ๊ะ และในการสมัครเนี่ยเอกสารหลักฐานที่ใช้ก็คือพาสปอร์ตนะพาสปอร์ตที่ยังไม่หมดอายุ 2 ก็คือจะเป็นรูปถ่าย2คูณ2นิ้วพื้นหลังสีขาวไม่ใส่หมวกไม่ใส่แว่นตานะคะ แล้วก็ จะมีคุณสมบัติเนี่ยคุณจะต้องจบวุฒิการศึกษาอย่างต่ำคือม.6 นะคะวุฒิกศน ใช้ไม่ได้นะจ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้จบม.6 สมมุติจบแค่ป.6 หรือว่าม.3 อะไรเงี้ยคุณสามารถที่จะใช้ประสบการณ์ทำงานในการสมัครได้ประสบการณ์ทำงานอย่างน้อย2ปีและประสบการณ์ทำงานเนี่ยมันจะต้องไปเรียกว่า เป็นสาขาอาชีพที่ อยู่ใน ONET ออนไลน์เนี่ยคุณต้องไปตรวจสอบด้วยว่าอาชีพไหนเนี่ยมันตรงกับ สิ่งที่ทาง รัฐบาลของอเมริกาเขากำหนดไว้ไม่ใช่ว่าทุกอาชีพจะสมัครได้นะคะพี่มดเนี่ยเคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะเรื่องวุฒิการศึกษาเรื่องการเช็คว่า อาชีพที่คุณทำอยู่นั้นเนี่ยมัน qualify ไหมมีคุณสมบัติตรงที่จะสมัครได้หรือเปล่านะย้อนกลับไปดูคลิปนั้นได้นะจ๊ะก่อนที่คุณจะสมัคร DV Lottery คุณต้องแน่ใจว่าคุณมีคุณสมบัติ ครบถ้วนตามที่รัฐบาลสหรัฐกำหนดไว้นะคะ พี่มดเคยทำคลิปแนะนำเอาไว้แล้วนะคะว่าข้อควรระวังต้องมีอะไรบ้างนะจ๊ะย้อนกลับไปดูได้ และ step ต่อมาก็คือ step ที่ 2 ก็คือ selection of applicants คือวันประกาศผลผู้โชคดีนะจ๊ะโดยปกติแล้ว DV Lottery จะประกาศผลช่วงเดือนเมษหรือพฤษภาคมของปีถัดไปใช่ไหม คุณสมัครสมมติว่า DV 2022 สมัครเอาไว้ตอนช่วงเดือนตุลาคม 2020 ปีที่แล้วทีนี้เนี่ยประกาศผลมันก็จะเป็นปีต่อไป ปีนี้เนี่ยนะคะก็จะประกาศผลวันที่ 7 หรือ 8 พฤษภาคม 2021 เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น รอลุ้นกันได้ส่วนในเรื่องของการประกาศผลเนี่ยก็จะประกาศผลวันเดียวเนี่ยรู้เรื่องเลยนะคะ และเรื่องกฎเกณฑ์ในการเลือกผู้โชคดีเนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะคะทุกคนเขาใช้ระบบคอมพิวเตอร์สุ่มเลือกหมายเลขผู้โชคดี จากทั่วโลกเรียกว่าใครที่สมัครเอาไว้จากไม่ว่าจะเป็นยุโรปแอฟริกาใต้อเมริกาเหนือโอเชียเนียเรียกว่าหรือทวีปเอเชีย ทุกทวีปทั่วโลกนะคะ แล้วสมมุติว่ามันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าใช้ดวงล้วนๆเลยไม่มีอะไรซับซ้อนคือถ้าเกิดว่าคุณโชคดีคุณก็ถูกหวยถ้าเกิดว่า วันที่ประกาศผลเนี่ยนะ คุณก็ใช้ confirmation number ที่คุณได้จากวันที่สมัครเนี่ยแหละค่ะเข้ากลับไปที่เว็บไซต์เดิมที่คุณสมัครนะใส่หมายเลข number เข้าไปใส่ ปีเกิดใส่ข้อมูลเข้าไปปุ๊บ แล้วถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาว่าคุณเป็นผู้โชคดี มันก็จะมีเรียกว่าเป็นเหมือนข้อความเป็นจดหมายเขียนเลยว่า you have been randomly selected ก็คือนะคุณเป็นผู้โชคดีนะ แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้รับเลือกอ่ะมันก็จะเขียนชัดเจนเหมือนกันว่า you have not been selected ก็คือจบเห่ก็คือจบเรื่องไม่ที่ 3 ต่อไปสมมติว่าพอรู้แล้วว่า เฮ้ย เราเป็นผู้โชคดีได้รับเลือกใช่ไหม ทีนี้เนี่ยทางระบบเนี่ยมันก็จะพาคุณไปอีกหน้าหนึ่งให้ไปยืนยันตัวตนนะ ให้ไปกรอกข้อมูลส่วนตัวเพิ่มเติม ยืนยันตัวตน ต่อมา step ที่ 4 นะคะ confirm your qualifications อันนี้เนี่ยมันสำคัญและจำเป็นมาก มันหมายถึงว่าวุฒิการศึกษาคุณถูกต้องไหมใครจะจบปริญญาตรีโทเอก ปวช ปวส ม 6 หรือว่าป 6 ม 3 อะไรเนี่ย คุณต้องมีเอกสารหลักฐานมาโชว์ และถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้จบม 6 ปุ๊บ คุณก็ต้องมีประสบการณ์ทำงานอย่างน้อย 2 ปีนะคะ โดยประสบการณ์ทำงานของคุณอย่างที่เคยอธิบายไปแล้วนะว่าคุณต้องไปเช็คในเว็บไซต์ ONET นะคะ พี่มดเคยอธิบายแล้วในคลิปนี้ย้อนกลับไปดูได้ จะไม่ลงรายละเอียดในคลิปนี้นะจ๊ะ โอเค และต่อมา step ที่ 5 ก็คือ คุณจะต้อง submit immigrant visa and alien registration application หรือที่เราเรียกว่า DS 260 นะคะ คุณกรอกแบบฟอร์มนี้ใบสมัครนี้ออนไลน์นะจ๊ะ พี่มดเคยทำคลิปอธิบายเอาไว้แล้วนะคะ ว่า DS 260 เนี่ยกรอกอย่างไรย้อนกลับไปดูได้ในคลิปนี้นะคะอ่ะจะบอกก่อนว่า DS 260 มันข้อมูลมันเยอะมากๆนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องใจร้อนรีบกรอกนะ คือแน่ใจว่าไปเอาเอกสารหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างมาก่อน แล้วจะได้ค่อยๆ นั่งกรอกทีเดียวนะจ๊ะ อ่ะ ต่อมา ก็จะเป็นอ่ะหลังจากที่คุณกรอก DS 260 ไปแล้วนะ สมมุตินะ แล้วคุณ submit ไปแล้วปุ๊บเนี่ยทาง KCC นะคะ ที่เขาเรียกว่า Kentucky Consular Center เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานในการ process DV Lottery โดยตรงเลยนะคะ เขาก็จะเรียกว่าส่ง notification มาหาคุณแหละส่งอีเมลมาบอกว่า โอเค ตอนนี้เขาได้รับแบบฟอร์ม DS 260 ของคุณเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ให้คุณรอในขั้นต่อไปให้รอ คือเรียกว่าระหว่างนี้คุณต้องรอให้วีซ่าของคุณเนี่ยมัน available ถึงจะ process ขั้นต่อไปได้นะคะ และในระหว่างที่คุณรอเนี่ยใช่ไหมอ่ะคุณก็ไปเตรียมตัวใน step ที่ 6 นะคะ ใน step ที่ 6 ก็คือเป็นการ submit supporting documents นะ ไอ้ submit supporting document เนี่ย โดยมากแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเอกสารสำคัญส่วนบุคคล ยกตัวอย่างเช่นอ่ะพาสปอร์ตใบเกิด ใบ อาจจะเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลถ้ามี แล้วก็ใบทะเบียนสมรส หรือใบทะเบียนหย่าถ้ามี และรวมไปถึงถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องมีใบทะเบียนทหาร ไม่ว่าจะเป็นสด8สด9อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่คุณจะต้อง สแกนเอกสารหลักฐานตรงนี้ ส่งไปให้ KCC แล้วเอกสารหลักฐานต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะทุกคน พอหลังจากที่คุณเนี่ยส่งเอกสารหลักฐานให้ KCC แล้วเนี่ยเขาก็จะมีอีเมลตอบกลับมาแหละนะว่าโอเค congratulation นะจ๊ะ เราได้รับเอกสารหลักฐานของคุณเรียบร้อยแล้ว แล้วเคสของคุณเนี่ยก็จะไป รอเพื่อรับ วันนัดสัมภาษณ์ต่อไปนะ อันนี้ก็คือเป็น step ที่ 6 นะคะ พอหลังจากนี้ปุ๊บเนี่ยอ่ะมันก็จะต่อมา มันก็จะเป็น step ที่ 7 ก็คือ interview นะคะ interview เนี่ย KCC เขาก็จะส่งเขาเรียกว่าเป็น second notification letter หรือเราเรียกสั้นๆว่า 2NL นะคะ มันก็จะเป็นจดหมายเรียกนัดสัมภาษณ์ บอกสถานที่สถานทูต วันเวลานัดสัมภาษณ์ให้กับคุณนะคะ และ ไอ้ second 2NL ของคุณเนี่ย คุณจะได้ก็ต่อเมื่อ case number ของคุณน่ะมัน available ใน Visa Bulletin step ต่อไปก็คือ step ที่ 8 นะคะ หลังจากที่คุณได้เอกสารหลักฐาน เรียกว่าได้ 2NL จาก KCC แล้วเนี่ย คุณก็ใช้เอกสารตัวนี้เนี่ยนะนำไปเตรียมตัวในการสัมภาษณ์ prepare for interview เนี่ย ก่อนที่คุณจะไป interview เนี่ย คุณจะต้องไปเรียกว่าฉีดวัคซีนให้ครบ ไป ตรวจสุขภาพทำ medical exam นะคะ step ที่ 9 จะเป็นวันนัดสัมภาษณ์นะคะ ผู้สมัครจะต้องไปสัมภาษณ์ด้วยตัวเอง แล้วใครที่มีคู่สมรสต้องพาคู่สมรสไปด้วย ใครที่มีลูกก็ต้องพาลูกไปด้วยนะคะ อ่ะและเอกสารหลักฐานที่คุณจะต้องนำไปในวันที่สัมภาษณ์เนี่ย พูดแบบเร็วๆเลยก็คือจะมี appointment letter นะจ๊ะ แล้วก็จะมี DS 260 confirmation page นะ มี passport มีรูปถ่าย 2 ใบนะจ๊ะ รูปถ่าย passport น่ะนะ แล้วก็จะมี medical exam result นะ แล้วก็รวมถึง พวกเอกสารหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณส่งไปให้ KCC เนี่ยทั้งตัวจริงแล้วก็ ทั้งต้นฉบับแล้วก็ทั้งตัวแปลด้วยนะจ๊ะ แล้วก็รวมไปถึงคุณจะต้องจ่ายวีซ่า fee ค่าธรรมเนียมในการสัมภาษณ์ก็คือ 330 เหรียญนะคะ จ่ายที่สถานทูตนะคะทุกคน ในกรณีที่คู่สมรสและบุตรของคุณไม่สามารถมาสัมภาษณ์พร้อมกับคุณได้ในวันและเวลานัดหมายที่คุณได้มานะคะ ถามว่าคุณสามารถที่จะทำนัดแยกสัมภาษณ์ได้ไหมทำได้นะคะ คุณต้องติดต่อ ไปยังสถานทูตอเมริกานะคะ ขอให้เขาจัด schedule นัดสัมภาษณ์คู่สมรสและบุตรแยกแยกกันไปเนี่ยนะคะ แต่ว่าต้องทำใจนะคะว่าเคสของคุณเนี่ยมันจะล่าช้าไป หมายความว่าคุณน่ะจะได้วีซ่าคนเดียวในขณะที่คู่สมรสและบุตรเนี่ยอาจจะยังไม่ได้วีซ่านะ และจะต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า diversity visa เนี่ยมันคุณมีเวลากำหนดคือวีซ่าจะต้องออกภายใน fiscal year ภายใน fiscal year เนี่ยนะคะ วันสุดท้ายของ fiscal year นั้นๆ ก็คือ 30 กันยายนของ fiscal year นั้นๆ เพราะฉะนั้นจะต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะ ไม่งั้นมันจะเกิดการล่าช้า แล้วก็คู่สมรสและบุตรของคุณอาจจะไม่ได้วีซ่านะ ตอนที่ 10 นะคะ after the interview ในขั้นตอนที่ 10 นี้หลังจากที่คุณได้รับการสัมภาษณ์แล้ว คุณจะรู้ผลทันทีเลยว่า ท่านกงสุลเนี่ยอนุมัติวีซ่าคุณหรือไม่นะ ในกรณีที่ วีซ่าคุณได้รับการอนุมัติเนี่ยเขาก็จะเก็บพาสปอร์ตของคุณไปนะคะ เพื่อที่จะไป issue วีซ่าแล้วไอ้เจ้า issue วีซ่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่า lawful permanent resident status หรือว่าคุณจะเข้ามาด้วยสถานะ เรียกว่า green card holder นั่นเองนะจ๊ะ แล้วทีนี้เนี่ยมันเขาจะใช้เวลาประมาณแบบอย่างน้อย 2 อาทิตย์แหละที่จะออกวีซ่าแล้วก็ส่งกับพาสปอร์ตกลับไปให้คุณที่บ้าน โดยที่เขาก็จะมีเจ้าตัวซองสีน้ำตาลอ่ะเป็นผนึกกับปิดผนึกไว้คุณห้ามเปิดนะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณถูกปฏิเสธวีซ่าใช่ปะอ่ะอันนี้ก็คือจบเห่เลย แล้วมันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งในกรณีที่ณวันที่คุณสัมภาษณ์เนี่ยเขาไม่มีเอกสารหลักฐานมากพอ หรือยังไม่แน่ใจว่าจะอนุมัติเคสของคุณ หรือว่าจะปฏิเสธเคสของคุณดีนะ ในที่นี้เนี่ยเขาต้องการเอกสารหลักฐานเพิ่มเติม แล้วเขาก็จะบอกคุณเองว่าขอให้คุณส่งเอกสารหลักฐานตัวที่ขาดไปเนี่ยนะเพื่อที่จะมาใช้ในการพิจารณาเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นเคสของคุณจะไปตกอยู่ใน administrative process นะจ๊ะ ซึ่งใน process นี้เนี่ยมันจะเรียกว่า AP ถ้าเกิดว่าเคสของคุณตกอยู่ ในส่วนของ AP ปุ๊บเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ 60 วันน่ะในการที่จะพิจารณา เรียกว่า คุณถึงจะรู้ว่าวีซ่าของคุณจะได้อนุมัติหรือจะโดนปฏิเสธนะคะ หลังจากที่สถานทูตออกวีซ่าให้คุณแล้ว คุณได้พาสปอร์ตแล้วก็ซองสีน้ำตาลปิดผนึกมาที่บ้านคุณแล้วใช่ไหมคะ คุณมีเวลา 6 เดือนในการที่จะเตรียมตัวย้ายเข้ามาที่อเมริกานะคะ และถ้าเกิดในกรณีที่ผลตรวจสุขภาพของคุณหรือ medical exam มีอายุสั้นกว่า 6 เดือน มีอายุน้อยกว่า 6 เดือน คุณต้องเตรียมตัวเดินทางเข้ามาอเมริกาก่อนที่ medical exam ของคุณจะหมดอายุนะจ๊ะ พี่มดได้ทำคลิปอธิบายขั้นตอนในการเดินทางเข้ามารับ Green Card หรือมา activate Green Card เอาไว้แล้วนะคะ ทุกคนย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะจ๊ะว่าต้องเตรียมตัวอย่างไร พกเอกสารอะไรมานะคะโครงการ DV Lottery เนี่ยนะคะ มันใช้เวลายาวนานประมาณ 2 ปีนะคะ นับตั้งแต่วันที่คุณกรอกใบสมัครจนถึงวันที่คุณย้ายเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ อยากให้ทุกคนจดจำปี fiscal year ที่ตัวเองสมัคร DV เอาไว้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น คนที่สมัครเอาไว้เดือนตุลาคม 2020 เนี่ย DV ของคุณคือปี 2022 นะคะ ก็ถ้าอธิบายง่ายๆก็คือสมัครปี 2020 ประกาศผลปี 2021 เดินทางเข้ามายังประเทศสหรัฐอเมริกาปี 2022 เนี่ยนะว่าทุกคนจะได้ไอเดียแบบเพิ่มมากขึ้นนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม ให้พี่มดด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆ วันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย